เฮ้ยทุกคน เป้ใหม่ วันเรียนใหม่
ได้เวลาไถไปแล้ว วี สนุกสุดๆ ระวังหน่อย โอ้ โอ้ย
ข้างล่างไหวไหม โธ่เป้ฉันเพิ่งซื้อมาเอง
เดี๋ยวก่อน เดี๋ยวฉันทำอันใหม่ให้
เฮ้ย ดูนี่สิ
ว้าว แจ่มมาก สวยเนาะ ขอบใจนะ อุ๊ย ถึงเวลาเข้าเรียนแล้ว
ครูครับ เริ่มได้หรือยังครับ ก็ได้
น่าเบื่อจัง นั้นเล่นดีกว่า <laughs> อันนี้สนุกแฮะ
เล่นในห้องเรียนเหรอ
เฮ้เฮ้เฮ้นิดเดียวเองค่ะ
อันนั้นอยู่กับฉันจนหมดคาบนะ
เฮ้ยเอ๊ะ นี่อะไรนะ อาจจะมีประโยชน์ แฮะ ก่อนอื่น ขีดเส้นแบบนี้ก่อน แล้วทำเครื่องหมายที่มุม แบบนี้ตัดมุมออก ระวังด้วย ต่อไปพับข้างๆให้สวย กดรอยพับให้แน่น เป๊ะเลย ตอนนี้หยิบกระดาษมา ติดแท่งเล็กๆ ลงไปด้วยกาว เยี่ยม ลองสไลด์ใส่เคสของเรา นี่จะเป็นแกดเจ็ต Hello Kitty แล้วด้านหลังติดรูปเครื่องคิดเลขไว้ แจ่ม แค่เติมสไตล์อีกนิด เจ๋งขึ้นเยอะเลย สวยมาก แกดเจ็ตสารพัดอย่าง ชอบสุดๆ เท่มาก แบบนี้ขายได้เลยนะ โอเค มาลองใช้ดูสิ เร็วเข้าสิ
เธอถืออะไรอยู่
อะไรคะ อันนี้หรอ ก็เครื่องคิดเลขไง
อ้อ งั้นก็ได้ ไปต่อกัน
เฮ้เฮ้ใช้ได้เป๊ะเลย
โอ้ย หิวจะตายแล้ว
ฉันมีไอศครีม อร่อยจัง
นั่นมันอะไรนะ
ฮะ คุณหนู ในห้องเรียนห้ามกินนะ ทิ้งเดี๋ยวนี้ เฮ้ย ไม่ยุติธรรมเลย
ฮึมมาดูกันว่ามีอะไรบ้าง มีก้อนสี สมุด กบเหลา จะทำอะไรได้บ้างนะอ๋อรู้แล้ว เอากล่องทิกแท็กเปล่า ใส่กบเหลาไว้ข้างใน แล้วทากาวติดยางลบ ห่อให้มิด ทำเป็นไอศครีมปลอม ตกแต่งอีกหน่อย เสร็จแจ่มเลย เฮ้
หืม อะไรอีกล่ะ
เลิกงอนเถอะ อยากได้ไอศครีมอีกอันไหม
ว้าว เจ๋ง
เธอออกไปนอกห้อง บอกแล้วว่าห้ามเอาอาหารเข้า
จริงๆ มันเป็นกบเหลาดินสอ ดูสิ แล้วตรงนี้ยังซ่อนยางลบไว้ด้วย มันเป็นแค่แกดเจ็ตน่ะ เห็นไหม
อ้องั้นเหรอ โทษทีนะ
ถึงเวลาขนมสินะ ใครกินลูกอมฉันไป รัก ยังดีที่มีสำรอง โอ้เยี่ยม อร่อย อร่อย อย่าเพิ่งไปไหนนะ ฝุ่นเยอะจัง อะไรกันเนี่ย เฮ้ย พอแล้วนะ จะจับขโมยคาหนังคาเขาวางเหยื่อตรงนี้เลย ซ่อนตัวแล้วรอ เอาอยู่ไหนกันนะ หลับไปได้ไงเนี่ย โอ๊ย ช็อกโกแลตฉัน เฮ้ย จบกันตรงนี้แหละ ก่อนอื่น ตัดกระดาษแข็งแบบนี้ เป๊ะ ต่อไปพับด้านข้างให้เป็นกล่องมีฝา ใส่แผงกั้นสัก2-3 ชิ้น สอดแกนผ่านล้อนี่ แล้วติดไว้ที่กล่อง นี่แหละคือกลไกล็อก ใส่ขนมไว้แล้วปิดให้เรียบร้อย ใช้ได้ มาดูกันว่าจะขโมยยังไงอีก เจ้าขโมย
นี่มันอะไรเนี่ย
ฮะ จับได้แล้ว
อุ๊ย เออ ไม่ได้อย่างที่เธอคิดนะ
ครูเหรอคะ โอ้ ไม่คิดว่าจะเป็นครู
ขอโทษนะ เดี๋ยวครูซื้อขนมใหม่ให้
ชอบกินเล่นในห้องจัง เอ๊ะ ครูไปไหนนะ ชักจะนานแล้วนะ เอ๊ะ เกิดอะไรขึ้นเนี่ย
มองไม่เห็นอะไรเลย
ใครอยู่ตรงนั้น
เธอตกใจฉันสิ ฉันเองนะ
อ๋อ ค่อยยังชั่ว ขอโทษนะ
ไฟฉายอยู่นี่แหละ แถวแถวนี้ เจอแล้ว อู้ในที่สุด ใจเย็นๆ เดี๋ยวฉันกลับไป
วะพยายามก็เปล่าประโยชน์ หลอกฉันไม่ได้หรอก
ฉันไม่ได้ทำอะไรเลยนะ
อะไรนะ
กลัวนะเนี่ย แย่แล้ว แบตหมด
ฉันว่าเหมือนมีคนเดินเข้ามา
เกิดอะไรขึ้น ทำไมมืดแบบนี้ เด็กๆอยู่กันไหม
อย่าเข้ามาใกล้
ไม่ต้องห่วง เดี๋ยวครูจัดการเอง แค่เอาท่อกระดาษกับติดเทปด้านบน แล้วระบายสีด้วยปากกา เติมสีอีกหน่อยให้สวยขึ้น แบบนี้แหละ เสร็จแล้ว เปิดไฟฉายโทรศัพท์ แล้ววางอันนี้ไว้ด้านบน เห็นชัดขึ้นเยอะเลยใช่ไหม
ว้าว สวยมาก
เหมือนรุ้งจริง ๆ เลย
เฮ้ เป็นไงบ้าง
ทำไมพื้นสกปรกอย่างนี้ หนูไปทำตัวให้เรียบร้อยหน่อย
สวยไปนั่น
เอ้ย ทำไมฉันเลอะขนาดนี้เนี่ย แล้วฉันทำไงต่อดีล่ะ ส้นสูงน่ารักจัง อยากมีแบบนั้นบ้าง เอาล่ะ ลุยเลย ยากจัง
โอ้โห อะไรนะ
ไม่ไหวละ จะลงโพสต์แล้ว
หืม มีอะไร โธ่เด็กผู้หญิงน่าสงสารจัง ต้องช่วยแล้วล่ะ เอากระดาษแข็งมาหน่อย วาดโครงไม่กี่ชิ้นด้วยปากกา ค่อยๆทำ ต้องพอดีเป๊ะ ระวังระวัง แบบนั้นแหละ ตัดชิ้นส่วนออกมา ระวนนิ้วด้วย เยี่ยม ดึงชิ้นส่วนออกมาหมดแล้ว หยิบชิ้นนี้มา กรีดแนวตั้งสักหน่อย ดีเลย ตอนนี้มันงอได้ ใส่กาวตรงนี้ ติดชิ้นที่งอได้ลงไป แบบนี้ เติมกาวตรงนี้อีก ติดอีกชั้นด้านบนให้ดูเท่ โอ้ใช่เลย รองเท้าแตะพิเศษ เฮ้ย ดูนี่สิ
โห สุดยอด ขอใส่หน่อยนะ นุ่มสบายชอบเลย ไปเข้าห้องเรียนกัน ครูคะ ขอเข้าได้ไหมคะ
ไม่เห็นมีคราบสกปรก เข้าได้ นั่งเลย
ขอบคุณค่ะ
ถึงเวลาสอบคณิตแล้ว
อ้อ ได้เลย
อุ๊ย เอา อะไรกันเนี่ย ดูท่าทางมีคนอ่านมาสิ โอเค ลุยละกัน ปืด เฮ้ย แอบหน่อย
อะไร
มีปากกาไหม
อันนี้ฉันใช้อยู่ หยิบจากเคสฉันเลย
ขอบใจ เปิดไม่ออก เอาเปิดสิ
โอ้ย
อุ๊ย ขอโทษนะ
นายทำเคสฉันขาด
ฉันไม่ได้ตั้งใจนะ อันนี้ช่วยซ่อมได้ ก่อนอื่นตัดกระดาษส่วนเกินออก ต่อไปตกแต่งให้สวย สีฟ้านี่แหละ ลงตัว เติมจุดสีเหลืองอีกหน่อย แล้วตัดเส้นสีขาวรอบๆ ให้เป็นดอกไม้เล็กๆ น่ารัก ตอนนี้ติดชิ้นส่วนเข้าด้วยกัน ทำเป็นลิ้นชักเล็กๆ เป๊ะเลย เสร็จสักที <sighs> เฮ้ ดูสิ อันนี้ของเธอ
ว้าว เท่มาก ใส่ได้แทบทุกอย่างเลย ดีมาก ขอบใจนะ
ไม่เป็นไร แต่เธอติดฉันนะ ครูครับ ผมทำเสร็จแล้ว
เก่งมาก มินดี้ส่งกระดาษให้ครูด้วย
ได้ค่ะ ฮะ ไม่น่าเชื่อว่าเธอหลอกฉัน
อย่างน้อยเธอก็ได้แกดเจ็ตใหม่ไว้ใช้ที่โรงเรียนนะ
เฮ้ยพวก ลูน่ามาแล้ว กลับมาอีกครั้งกับเรื่องราวใหม่ นี่คือโรงเรียนฉัน หล่อแซบมาแล้ว หล่อเล่นฉันเอง โอ้โห มาดูกันว่าชีวิตฉันวันหนึ่งเป็นยังไง โอกาสนี้แหละเราต้องเท่ให้สุด นาทีนี้ต้องไม่พลาดโอ้ลูน่าฉันขอโทษ ฮะ กระเป๋าฉัน เฮ้ย เฮ้ย กรี๊ดทำไมเนี่ยเรา ฉันต้องซ่อมก่อน ขอเวลาแป๊บ ติดตรงนี้นิด ตัดตรงนั้นหน่อย เป๋าใหม่มาแล้วจ้า หวังว่าจะชอบนะ ว้าว love เลย ทุกคนดูนี่สิ กระเป๋า cute สุดในสามโลก ทักไบรอันหน่อย ฉันไปเรียนดีกว่า แล้วเจอกันนะไบรอัน หา ไม่ เดี๋ยว ลูน่า ขายได้ปังๆ แต่ต้องมีคนขาย มันใช้ได้เหรอเนี่ย หืม เสียงอะไร
สนุกจังเลย เหรอ
ยินดีต้อนรับสู่ร้านของเล่นฉัน ลองดูก่อนสิ
ไม่ใช่ห้องเด็กเล่นเหรอ โอ้โห ดูสิ ของเล่นอย่างเยอะเลย ฝันที่เป็นจริงชัดๆ เริ่มตรงไหนดี หยิบไม่พัก
วู้ฮู้
เอาวันนี้ นี้ด้วย หมดแล้วล่ะ
เดี๋ยวสรุปให้ เธอนี่รสนิยมหรู
พูดอย่างนี้ไม่ค่อยดีแฮะ
รวมแล้ว1 ล้านดอลลาร์ลดให้เราเนี่ย
ศูนย์เยอะจัง เฮ้อ
อาจจะต้องลดราคาลง ไม่เป็นไร นี่โอไหม happy ยัง
เอา ค่อยยังชั่ว พ่อจ่ายไหว ใช้บัตรจ่ายได้ปะ
อะไร ไม่ รับเงินสดอย่างเดียวจ้า เห็นไหมป้ายก็บอก
โอ้ย ก็ได้ ไปกด ATM ก่อน อย่าดูรหัสฉันล่ะ เป็นความลับ แป๊บนะ ไม่นานหรอก ขอเหรียญด้วย อ่ะ น่าจะพอแล้ว ของเล่นเป็นของฉันหมดเลย อันนี้
ว้าว มันเจ๋งมากเลย เธอทำยังไงนะ
มานี่ ฉันจะบอกให้ แค่ใช้กระดาษลัง ก่อนอื่น ฉันจะร่างช่อง แล้วก็ตัดมันออก ต่อไปใช้กระดาษเป็นสี่เหลี่ยมเล็กๆ ตัดเป็นร่องๆ แบบนี้ ฉันจะทากาวที่ปลาย ไม่ต้องเยอะ แล้วก็ติดไปที่ช่องๆพวกนี้ ตอนที่รอแห้ง เราก็มาทำบัตร ATM กัน ฉันจะระบายสีโฟมสีขาว ให้มันพอดีช่องนะ ให้เสียบเข้าออกได้ พอได้แล้วล่ะ ฉัน happy แล้ว ตอนนี้ฉันจะพลิกกระดาษลัง ใช้กระดาษลังสี่เหลี่ยมเล็กๆอีกอัน ติดไว้ที่ขอบช่อง ทำทุกช่องเลย ติดกาวให้เข้าที่ ดูดีแฮะ ทีนี้ก็ใช้กระดาษแผ่นใหญ่ ม้วนเป็นหลอด เหลือริมไว้ แล้วก็ทากาว บีบกาวลงไปตรงนี้ ปิดท่อยาวๆซะ กดเบาๆ แล้วติดลงไปบนลัง ใส่สี่เหลี่ยมอีกอันไว้ตรงนี้ ตอนนี้ต้องทำกล่อง ติดกระดาษลังชิ้นใหญ่ไว้ด้านหนึ่ง ตั้งมันขึ้นมา ชิ้นต่อไปเป็นด้านหลัง ใช้กาวเพื่อยึดให้อยู่กับที่ ต่อไปเอากระดาษมาเสียบเฉียงๆติดกรอบอันสุดท้าย ทีนี้เอาเงินมาม้วน ใส่ลงในช่อง เหรียญใส่ในท่อ พอเสียบบัตรในช่องแล้ว มันก็จะดันเงินออกมา แบบนี้ เหลือแค่ต้องตกแต่ง เจ๋งสุดๆเลยใช่ไหมล่ะ เงินฉันก็ปลอดภัยด้วย
ฉันอยากลองบ้างเธอมาทำงานที่ร้านก็ได้ ฉันเอาวันนี้เอง เพ่นก่อน
หา เฮ้ย
ได้เวลาของว่างแล้วอือฮือ ทำไมฉันต้องนั่งข้างเธอด้วยนะ ว้าวฉันรู้มันสุดยอดใช่ไหมแต่ดูการทำงานของมันก่อน ฉันจะแหย่นิ้วเข้าไปในสล็อตแค่กดลงไปครั้งเดียวเล็บฉันก็จะสวยงามละ สวยใช่ไหมล่ะว้าวสุดยอดเลยเล็บเธอสวยมาก ฉันรู้เดี๋ยวจะทำเล็บที่เหลือต่อนะ บางทีฉันก็น่าจะทำอะไรกับเล็บได้บ้าง เราต้องใช้ดินน้ำมัน บีบมันให้นิ่มก่อนจากนั้นปั้นให้เป็นลูกบอลแล้วกดให้เป็นรูปร่าง ฉันอยากให้มันเป็นสี่เหลี่ยม ทีนี้หยิบดินน้ำมันสีเทามาฉันจะปั้นมันให้เป็นไส้กรอกน่าจะได้แล้วล่ะนะทีนี้เราจะพันมันรอบๆดินสีน้ำเงินกดมันเข้าด้วยกัน ทีนี้ฉันจะทำหน้า มันดูน่ารักนะเนี่ยฉันจะทำหน้าจิ๋วน่ารักน่ารักแบบนี้เพิ่มมันเป็น character ที่ฉันชอบหมดเลย ใครเขาไปซาลอนกันแล้วดูพวกมันสิ หรองั้นดูของฉันบ้าง ว้าวเธอทำได้ไงอ่ะ ฉันจะเพิ่มสีเข้าไปในงานของฉันเฮ้ยไม่ได้เรื่องเลยแฮะโอ้ยเจ็บนะ โทษทีเฮ้ยมีอาบางทีนี่น่าจะทำให้เธอดีขึ้นฉันรู้เธอชอบหมา ฮ่งฮ่ง ว้าวดูดิน่ารักจังเลย เฮ้ยฉันขอได้ปะนะฮะไม่ได้ดูอย่างเดียวห้ามจับเอ้ยน่าหงุดหงิด ฉันไม่เคยได้อะไรดีๆบ้างเลยสงสัยต้องสร้างความบันเทิงให้ตัวเองซะแล้ว เราจะตัดกระดาษสีให้เป็นเส้นๆจากนั้นพับมันเข้าด้วยกัน ทำต่อไปเรื่อยๆให้ซ้อนเป็นชั้นๆ ฉันอยากให้สีสลับกันเพลินจังเลยอะเหมือนออริกามิเลยเกือบเสร็จแล้ว ต้องพับอีกแค่นิดเดียวเท่านั้น เสร็จแล้วล่ะว้าวดูดี ดูดีจังแฮะ นี่ฉันไม่ได้มีแค่ตัวเดียวนะเห็นไหมคนรักสัตว์อยู่ตรงนี้ แล้วไงฉันตัดกระดาษให้เป็นรูปร่างแมวเอาไว้แล้วทีนี้ก็แค่วาดหน้าต้องมีหนวดด้วย โอ้โหน่ารักจังทีนี้ฉันจะติดมันลงบนกระดาษ มันคือ fidget tube ทำเองทำสนุกมากเลยว้าวเธอทำได้ยังไง ฮึอย่านะ ฉันมีน้องหมาฉันไม่กลัวหรอก ก็มาสินายไม่รอดแน่ ไม่มีทางโดนซะ นั่งที่ได้แล้วอะไรกันเนี่ย นี่มันคาบศิลปะหรือที่พักพิงสัตว์กันฮะ อู้นิ่งๆไว้ หยุดเลย เธอแหละเป็นคนเริ่ม ใช่ที่ไหน เธอนั่นแหละ ตรงแบบนี้สิ อู้ดูนั่นสิ อู้มันเจ๋งจังอ่ะเฮ้อใจเย็นน่ะเราเป็นเพื่อนกันไม่ได้หรือไง บ้าน่า นั่นครูทำอะไรอ่ะ ตั้งใจทำงานไป ไม่แฟร์เลยอ่ะ วันนี้สนุกจังเฮ้ยไม พ่อบ้านมานี่หน่อย ฮะหรือว่าเขาไม่เห็นฉัน เฮ้ยง่วงจังงีบสักหน่อยดีกว่าเรา ในที่สุดก็มา ข้าวเช้ามาแล้วครับเรามีคอนเฟลกที่กรอบที่สุดมาให้ครับผมมั่นใจว่านายน้อยต้องชอบแน่ๆและแน่นอนนมที่สดที่สุด ทานให้อร่อยนะครับ นี่ล้อกันเล่นหรือยังไงเนี่ย นายไม่รู้จักฉันเหรอฉันไม่กินหรอก อ๋อได้ครับนายน้อย อะไรเนี่ยมันมาจากไหนกันน่ะ อ๋อฉันตื่นแล้ว เกิดอะไรขึ้นตรงนั้นน่ะ ผมว่าผมรู้แล้วว่าจะทำไงขนมหน่อยไหมครับ ฮะเยลลี่หมีเหรอ เฮ้อฉันชอบเยลลี่ อย่ากินอย่ากินชอบได้เลิศมากครับผมจะเพิ่มสีสันให้ซีเรียลของคุณ นี่แหละของโปรดทีนี้ไปได้แล้วดูดีขึ้นเยอะเลย อยากกินแล้วเนี่ย อร่อยจังอ่ะ แต่ฉันอิ่มแล้วล่ะกินต่อไม่ไหวแล้วอ่ะ Pop It ของฉัน ดูเหมือนไม่สมประกอบนะ ฮะน่าเบื่อจังไม่เอาละ ต้องแบบนี้สิ แต่มันไม่สนุกเหมือนที่คิดเลยแฮะ พ่อบ้านมานี่หน่อย นี่เหรือครับนายน้อย เฮ้ดูดีนะเนี่ยนี่แหละที่ฉันต้องการทำได้ดีมากพ่อบ้าน ฉันต้องใช้เงิน ไหนลองสิ ฉันจะใส่เงินลงไปพอกดปุ่มขนมก็จะออกมาว้าวเจ๋งมาก ยายคนจนตรงนั้นทำอะไรอ่ะ ฮะไม่มีอะไรเลย ชีวิตช่างรันทดจริงๆมีขนมเพียบเลยและทั้งหมดเป็นของฉัน อร่อยจังอ่ะ ดูน่ากินจัง มันทำให้ฉันคิดอะไรออกทำการทาสีกล่องซีเรียลให้เป็นสีชมพูทีนี้ร่างสี่เหลี่ยมลงไปขั้นตอนนี้ใช้ไม้บรรทัดก็ดีนะทีนี้ได้เวลาตัดมันแล้ว จากนั้นวางแกนกระดาษชำระลงไปบนกล่องใช้ปากกาวาดรอบๆมันจับให้มันอยู่กับที่จะได้ไม่ขยับเก็บเจ้านี่ไว้ก่อนแล้วตัดวงกลมออก ทีนี้กลับมาที่กระดาษชำระ ทำเครื่องหมายสี่เหลี่ยมเล็กๆไว้ตัดมันออกมาโดยตัดตามเส้น Perfect ทีนี้ก็ใส่มันเข้าไปในกล่อง เช็คให้มั่นใจว่าส่วนที่ฉันตัดสามารถใส่เข้าไปในกล่องได้ทีนี้พลิกด้านกล่องแล้วตัดบานพับที่ด้านหลังต่อไปทำการวาดสี่เหลี่ยมผืนผ้าที่ด้านล่างทำไม่ต้องใหญ่มากนะแล้วก็ตัดออกเหมือนกันสำหรับชิ้นนี้พับกระดาษขึ้นมานิดหน่อยแล้วทากาวลงไปติดมันไว้ใต้ท่อเป็นแนวทะแยงต่อไปต้องใช้กระดาษชิ้นเล็กๆ2ชิ้นติดมันไว้ทั้งสองด้านของท่อพวกมันต้องอยู่ตรงมุมด้วยนะ ฉันได้ทำกล่องเล็กๆจากกระดาษไว้ วางมันไว้ด้านใต้สล็อต ฉันติดพลาสติกใสไว้บนสี่เหลี่ยมใหญ่ ฉันอยากให้มันน่าเล่นอ่ะ ว้าว ดูดีเลย มันพร้อมใช้แล้วล่ะ นี่แหละคือสิ่งที่ฉันต้องการ รักเลย ถ้าฉันหมุนที่จับของก็จะออกมา เธอไปเอามาจากไหนอ่ะ ฉันจะเอาอ่ะพ่อบ้านไปเอามาสิ รออะไรอยู่เล่า มีอะไรให้ช่วยไหม มากับผมหน่อยครับ ไม่ไปไม่ได้ใช่ไหม หวัดดี เฮ้ยนาย ว่าไง ไม่จับได้ไหมอ่ะ ก็ได้ ถ้างั้น นายหล่อจัง ฉันรู้ เธอถืออะไรอยู่อ่ะ เออนี่เหรอ นี่คือเครื่องจำหน่ายสกูชี่อัตโนมัติ ว้าว ดูดีเลย นี่คือเครื่องจ่ายขนมของฉัน ถ้าเธอกดมันเธอจะได้ขนมแสนอร่อย นายกินใช่ไหมล่ะ ใช่ แต่ของฉันไม่มีอะไรอยู่ข้างในเลยอะ เป็นแบบนี้แล้วน่าเสียดายจัง ใช่ น่าผิดหวังเลยแหละ แต่ฉันมีวิธี พ่อบ้าน ว้าว ของเล่นสกูชี่ ฉันขอนะ ฉันละชอบของจิ๋วๆแบบนี้ ฉันด้วย เราใส่มาลงในเครื่องจำหน่ายสกูชี่ได้ ลงไปเลย ไอเดียแจ๋ว ฉันขอนะ ทำต่อเลย ได้ละ ใส่มาลงไปเลย ชิ้นสุดท้ายแล้ว ตอนนี้เราบิดที่จับได้ละ ถ้าเราหมุนมันสกูชี่ก็จะออกมา ว้าว สุดยอดไปเลยอะเป็นเครื่องที่ดีจริงๆ วันนี้สนุกมากๆเลย ฉันรู้ว่าจะทำไงให้มันดีกว่านี้อีก เธอทำอะไรอะพ่อบ้านเรียกรปภ.ที เหตุฉุกเฉิน เตรียม standby ไว้ก่อน ฉันต้องได้คะแนนสูงๆ เกือบจะชนะแล้ว อุ๊ปส์ เฮ้ย เดินระวังหน่อยสิ ความผิดเธอนั่นแหละ เอ้ย เป็นอีกวันที่ดีจัง ไม่นะ พวกเด็กดื้อ ห้ามทะเลาะกันในค่ายนะ หยุดเลย ออกไปเลย หยุดเดี๋ยวนี้ ได้ยินไหม หนูไม่ได้ทำอะไรเลยอ๋อเหรอ เธอนั่นแหละ เอาเหอะ จะให้นายมาทำอารมณ์เสียไม่ได้ ว้าว ขนม โห หมดแล้วนี่ น่าเสียดายจัง ไม่น่าคาดหวังเลยอะ สุขปากเพียงชั่วยาม ก้นพุงหลามตลอดไป แต่ก็คุ้มนะ เธอมองอะไรเหรอ ที่ฉันต้องการก็แค่ขนมสักชิ้นเอง นี่มีอา ดูนี่ดิ อะไรอะ มันเลิศมาก ฉันรู้ มันทั้งนุ่มแล้วก็นิ่มด้วย ว้าว เธอเห็นนั่นไหมอะ ระวัง เป็นแซนด์วิชที่ดูน่าอร่อยจริงๆ ไม่มีอะไรมาขวางช่วงเวลานี้ได้ หรอ มันมาจากไหนเนี่ย เกือบไปแล้ว กินถึงไหนแล้วนะฉัน สไลม์นี่นา ยุย ฉันเป็นคนทำเหรอ ว้าวมันยืดมากเลยอะ อย่างกับขี้มูกยักษ์แน่แต่ฉันวางมันไม่ลงเลย เดี๋ยวนะคิดอะไรออกแล้วล่ะ เคสมือถือฉันน่าเบื่อมากมาแปลงโฉมให้มันกันดีกว่าฉันจะตัดคอของลูกโป่ง เราต้องการแค่ส่วนล่างของมันต้องแบบนี้แหละทีนี้ก็ต้องใช้สไลม์ รู้สึกดีเลยฉันจะปั้นแล้วก็ทำให้เป็นรูปร่างทำให้เป็นลูกบอลจะได้ใส่เข้าไปในลูกโป่งได้พอทำแบบนี้แล้วฉันก็จะบีบแล้วก็บีบมันฉันไม่อยากให้สไลม์ปริ้นออกมาดูดีเชียวทีนี้ฉันต้องใช้ปืนกาวฉันจะทากาวลงบนเคสมือถือที่สำคัญต้องใช้กาวสีขาวฉันจะทำให้เป็นรูปร่างแบบมั่วๆแล้วฉันอยากให้มันคลุมพื้นที่เกือบทั่วเคส นี่แหละที่ต้องการจากนั้นใช้กาวลงบริเวณด้านในขั้นตอนนี้ไม่ยากเลยแค่อย่าทาเลยขอบออกมาก็พอทาให้ทั่วพื้นที่เลยนะก่อนที่กาวจะเซ็ตตัวฉันจะติดลูกโป่งลงไปและตอนนี้ฉันมีเคสที่มีลูกเล่นละรู้สึกดีจัง ว้าวเธอทำเองเหรอมาตรงนี้สิ พระเจ้าพูดจริงเหรอเนี่ย รอให้พูดมานานแล้ว เธออยากได้ลูกอมหรือมันฝรั่งทอด ขอมันฝรั่งแล้วกัน เป็นการแลกเปลี่ยนที่แฟร์ดีว้าวเยี่ยมไปเลยอ่ะ ใช่ใช่หมายถึงขนมนี่นะไม่มีอะไรดีกว่านี้แล้วของโปรดฉันเลยฉันกินได้ทั้งวันเลยล่ะ นายทำอะไรอ่ะ ฉันอยากรู้ว่าจะบีบมันได้มากแค่ไหนอ่ะ ไม่ อย่าทำแบบนั้นไม่นะฉันทำพลาดครั้งใหญ่ อะไรเนี่ย โอ้ฉันเลอะสไลม์ โทษทีค่ะแต่ไม้เป็นคนทำเอาขนมไหมคะ ได้สิครูเองก็ชอบมันบางทีเด็กอย่างพวกเธอก็ไม่ได้แย่เท่าไหร่ ผมให้นี่ครับ ตอนที่พ่อบอกว่าจะซื้อรถให้ฉันฉันนึกว่าจะเป็นรถที่ใหญ่กว่านี้แต่มันก็สนุกดีแหละ รุ่นรุ่นเป็นวันที่ดีจังเป็นที่ที่ดีนะเนี่ย ช่างเหมาะกับการชื่นชมธรรมชาติที่ร่มรื่นจริงๆ เหนื่อยมาทั้งวันแล้วนั่งพักสักหน่อยดีกว่าเฮ้ยเจ๋งแย่แย่ โอ้ว้าวดูรถนะสิ เฮ้ยกลับมานะ โอ้ดูนั่นสิ พีระมิดถ้วยถ้าคนที่ทำมันหล่นไม่ใช่ฉันคงน่าเสียดายแย่ฉันรับคำท้า ว้าฮู ดูนั่นสิ โอ้ยหัวฉัน ทิ้งขยะไม่เป็นที่เลย เดี๋ยวนะฉันว่าฉันใช้มันได้นะ ลงมือกันเถอะได้เวลาใช้ความคิดสร้างสรรค์แล้วฉันชอบขั้นตอนนี้จังเริ่มกันที่วาดตาลงบนถ้วยข้างแรกเสร็จแล้วทีนี้ก็อีกข้างนึง โอเค ต่อไปก็เป็นจมูก มันต้องออกมาน่ารักแน่ ได้เวลาสำหรับปากแล้ว เป็นถ้วยที่ดูมีความสุขจัง เติมแก้มแดงๆลงไป ใช้ปากกาในการวาดหนวด เมื่อเสร็จแล้วเอาเก็บไว้ก่อน ตัดกระดาษให้เป็นรูปหูกระต่าย แล้วติดมันลงบนถ้วย แต่ยังไม่เสร็จนะ ทากาวลงบนฝาน้ำอัดลม แล้วติดอีกฝาลงไปด้วย ต่อไปฉันต้องใช้ยาง ทำการสวมมันไว้รอบฝา แบบนี้ ใช้เทปติดให้มันอยู่กับที่ ฉันไม่อยากให้มันหลุดออกมาน่ะ ดูแล้วติดแน่นดีนะ ต่อไปฉันจะตัด2 ครั้งที่ด้านข้างของถ้วย ทำแบบเดียวกันกับอีกข้าง ตัดไม่ต้องใหญ่มากนะ จากนั้นม้วนมันขึ้น ต่อไปหยิบฝาน้ำอัดลมมา ใช้หนังยางเกี่ยวตรงที่ตัดเอาไว้ และทำให้มั่นใจว่าฝาอยู่ด้านในถ้วย ตอนนี้ให้บิดฝา ฉันอยากให้มันแน่น เสร็จแล้ว ฉันทำกระต่ายอีกถ้วยเอาไว้ด้วย ว้าว ดูพวกมันสิ เดี๋ยว นั่นมันกระต่ายเหรอ พระเจ้า น่ารักที่สุด รถเนี้ยตกยุคไปแล้วนะ โอ้ ไง เป็นไงมั่ง ขอดูบ้างดิ ก็แค่ถ้วยเอง ฉันอยากให้มันวิบวับกว่านี้ รู้แล้วต้องทำไง ฮะ นั่นมันผงทองเหรอ กระต่ายของฉันดูน่าเบื่อไปเลย ไม่เอาน่า เธอทำได้ไงอ่ะ ไม่สำคัญหรอก มาแข่งกันเถอะ พร้อมนะ เริ่ม ไปเลย ลุย ดูพวกมันสิ ฉันชนะ ไม่มีทาง เดี๋ยวก่อนสิ หยุดก่อน นี่เป็นวันที่ดีที่สุดเลย ไม่อยากเชื่อเลย ฉันได้รถด้วยอ่ะ เจ๋งที่สุด มันสวยมากๆเลยอ่ะ มีความสุขที่สุดในโลกเลย ไม่มีอะไรเกิดขึ้น และหนีโลด